ใครๆก็บอกว่าคนกตัญญูจะพบแต่ความสุขและความเจริญ แต่สำหรับหมู คำพูดนั้นกลับห่างไกลจากความเป็นจริงในชีวิตของเธอเหลือเกิน ตั้งแต่เด็ก หมูถูกแม่ทิ้งไว้ให้ยายเลี้ยงดูในชนบท แต่เมื่อหมูเริ่มโตพอจะช่วยงานบ้านได้ แม่ก็มารับกลับไปอยู่ด้วย ไม่ใช่เพราะความรักหรือคิดถึง แต่เพราะต้องการให้ช่วยเลี้ยงน้องชายสองคนที่เป็นลูกของแม่กับพ่อเลี้ยง และช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง เมื่อยายพูดถึงเรื่องเรียน แม่ก็ตัดบททันทีว่า ไม่ต้องส่งมันเรียนหรอก โตไปก็ต้องทำนาอยู่ดี หมูจึงต้องเติบโตมาในโลกที่ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีโอกาส แม้กระทั่งอนาคตของตัวเอง พอโตขึ้นมาอีกหน่อย แม่ก็ให้หมูไปรับจ้างเก็บลำไยตามสวนต่างๆ เพราะงานในนามีเพียงไม่กี่เดือนในแต่ละปี ไม่ว่าจะได้เงินมากน้อยแค่ไหน หมูก็ไม่มีสิทธิ์เก็บไว้เองเลย เพราะแม่จะเป็นคนเก็บเงินทั้งหมด โดยอ้างเสมอว่า หัดเป็นคนกตัญญูไว้บ้าง โตไปชีวิตจะได้เจริญ แม้จะทำงานหนักแค่ไหน หมูก็ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง เสื้อผ้าที่ใส่ยังเป็นของแม่สมัยสาวๆ แต่ในขณะเดียวกัน น้องชายสองคนต่างก็ได้เรียนหนังสือ และเมื่อน้องชายสองคนอยากได้อะไร แม่ก็มักจะหาซื้อให้โดยไม่ลังเล บ้านที่หมูอาศัยอยู่เต็มไปด้วยของเก่าๆที่แม่เก็บไว้ แม้จะพังหรือใช้การไม่ได้ แม่ก็ไม่ยอมทิ้ง เพราะของเริ่มล้นบ้าน แม่ก็ไม่ทิ้ง แต่กลับเลือกต่อเติมบ้านเพิ่มแทน หมูเคยจัดบ้านให้เป็นระเบียบ แต่แม่กลับโทษว่าเธอทำของหาย ทั้งที่หมูไม่เคยทิ้งอะไรของแม่เลย พอของรกเต็มบ้าน หาอะไรไม่เจอ ก็โทษหาว่าหมูเป็นคนเก็บเอาไปทิ้ง ตั้งแต่นั้นมา หมูก็ปล่อยให้ทุกอย่างรกอยู่ตามเดิม แม้จะอยู่ในสภาพแบบนั้น หมูก็ไม่เคยปริปากปล่น เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่มีบ้านหลังนี้ เธอก็ไม่มีที่ไป ไม่มีข้าวกิน เมื่ออายุ สิบแปด ยอดชายเจ้าของสวนลำไยที่หมูไปรับจ้างทำงาน เริ่มมีท่าทีชอบพอเธอ แม่ของหมูเห็นดังนั้น ก็รีบไปพูดกับแม่ของยอดชาย อ้างว่าชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาว่าทั้งสองคบกันลับๆ เพื่อบีบให้ยอดชายต้องมาสู่ขอ แม้หมูจะไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกับเขา แต่ยอดชายก็มีใจให้ จึงยอมแต่งงานและให้สินสอดตามที่แม่ต้องการ หลังแต่งงาน แม่เอาเงินสินสอดไปซื้อรถกระบะมือสองให้พ่อเลี้ยง ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกชายอีกสองคน ส่วนหมูกับยอดชายกลับเริ่มมีปัญหาทางการเงิน แม่ยังคงขอเงินไม่หยุด และเมื่อยอดชายเริ่มเบื่อหน่ายกับปัญหาในครอบครัวของโหม เขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง ติดผู้หญิงคนอื่น และสุดท้ายก็ตัดสินใจไล่โหมกับลูกกลับบ้านไป โหมไม่มีทางเลือก ต้องกลับมาอยู่กับแม่อีกครั้ง ฝากลูกไว้กับแม่ แล้วออกไปทำงานในสวนทุกวัน แต่ลูกของเธอกลับถูกน้องชายของโหมรังแกเป็นประจำ แม่ก็ไม่สนใจ เพราะตามใจลูกชายจนเคยตัว โหมคิดว่าไหนๆตอนกลางวันก็ต้องออกไปทำงานอยู่แล้ว ต่อให้เธออยู่บ้าน ลูกก็ยังถูกรังแกอยู่ดี การอยู่ต่อไปก็ไม่ต่างจากเดิม และเธอเองก็ช่วยอะไรลูกไม่ได้ การออกไปตั้งหลักที่อื่น เพื่อวันหนึ่งจะพาลูกออกจากสภาพนี้ คือทางเลือกสุดท้ายที่เหลืออยู่ สุดท้าย โหมจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน ไปหางานทำในกรุงเทพ เธอได้งานในโรงงานแห่งหนึ่ง มีห้องพักพนักงาน มีรถรับส่ง แม้ไม่ใช่ชีวิตที่ดีพร้อม แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอมีโอกาสยืนบนขาตัวเอง เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่ โหมกลับไปรับลูกมาอยู่ด้วย เธอสัญญากับตัวเองว่า ลูกจะไม่ถูกใครทำร้ายอีกต่อไป และจากนี้ไป เธอจะมีเงินเป็นของตัวเอง แม้จะเหลือเก็บแค่สิบบาท ร้อยบาท มันก็คือเงินที่เธอหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ใช่เงินที่ต้องถูกพรากไป เพื่อแลกกับข้าวกินหรือที่อยู่แบบที่เคยผ่านมา โหมแค่ได้คิดกับตัวเองว่าทำแบบนี้ตัวเองจะเป็นคนอกตัญญูหรือเปล่า หรือคำว่ากตัญญูแล้วจะเจริญ เป็นแค่กุศโลบายของคนแก่บางคน ที่พูดเพื่อให้คนอื่นเลี้ยงดูตัวเอง